ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาสปิวชิงหลิวด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม เจ คอคนตกชิงหลิว วันนี้ผมก็จะมาตกเป็นสปิวนะครับ วันนี้ถือของมาไม่เยอะก็เลยเอาเป็นสปิวแทนก็ เมื่อกี้ก็ประกอบของแล้วก็ตก เล่นๆไว้ก็เก็บมาสามแต้มนะครับ แต้มที่สามก็อยู่ตรงหน้าผมนี่ ก็ตัวใหญ่ พอควรครับก็ประมาณฝ่ามือสองตัวน่าจะเกือบโลได้อยู่ ผมก็จะตกเป็นไม้ตาย แล้วก็ตัวเบส ศูนย์จุดห้า เมนแปดชิ่งหก คันสิบฟุตนะครับ ตกประมาณระยะ สามหกสองเจ็ด ปลาก็จะเป็นพวกปลากระมัง ปลาสร้อย ปลาธรรมชาติครับ วันนี้มา หมายลับ หมายที่มาเคยเอาได้ประมาณ น่าจะประมาณสี่โล เกือบสี่โลครับ ปลาสร้อยแล้วก็ปลากระมัง ก็ไซส์ใหญ่ครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ หมายลับครับวันนี้ หมายธรรมชาติ แต่เป็นหมายลับ ก็จะรู้กันอยู่แค่ไม่กี่คนนะครับ ที่มา เปิดด้วยกันแล้วก็มีน้าแนะนำชวนมาด้วยก็จะจัดวันนี้ก็จัดมานะครับ นี่ครับ รุ่นประมาณ สามตัวโลนะครับปลากระมังครับ ถ้าตัวใหญ่ผมจะเรียกเป็นปลากระมังนะครับ เพราะว่ากระมังมันใหญ่กว่ากระมัง โอเคนะครับ ไปลงไปในกระชังกัน มาแล้วแหละวันนี้ไม่แห้วแล้วไป ส่วนมากมันกินถอนนะครับ ได้ทั้งสามตัวคือถอนหมด แต่แต่ มันจะมีครั้งหนึ่งที่ว่ามันจมแต่วัดไม่โดนครับ ต้องรอถอนแล้วและทีแรกสองตัวเมื่อกี้โดนเป็นเกี่ยวชิ้นนะครับ ผม ผมใช้เหยื่อเป็นเกี่ยวชิ้น พอตัว ตัวนี้มาพอตัวที่สามมาคือผมนวดนิ่มเลย คือปลามันเริ่มเข้าเหยื่อแล้วไปครับ ไปชมกันต่อครับว่าจะเป็นยังไง จะได้ตัวใหญ่กว่านี้ไหม ให้นานาชม คอมเมนต์คุยกันได้ครับ ไปครับ ลุยต่อ ติดตามชมเดินทางไปด้วยกันครับ ก็ ยังเหลือเวลาอุ้ยตัวใหญ่ครับ น้ำยังหมุนเลยน่าจะเป็น ปลาตะเพียนนะครับ ผมก็ไม่เคยตกหมายนี้ก็ได้ประมาณตะเพียนก็ โลสี่นะครับหมายธรรมชาติเล็กๆแค่นี้ก็ได้อยู่ แล้วก็ปลานวลจันทร์ มาครับติดตามชมกัน เริ่มมีอาการตอดเหยื่อแล้วครับ แต่กินนี่กินเบามากนะครับ กินเบาจริงๆแต่มันก็จะมีจังหวะให้เราเอาอยู่นะ ต้องดูจังหวะด้วย วันนี้มาตกแบบชิวๆเลยครับ ถ้าเอาชิงหลิวมานี่สับอย่างเดียวครับ ปลาก็กำลังเล่นเล่นทุ่นเรานะครับเล่นเหยื่อเรา สงสัยผมจะปั้น เหยื่อเม็ดใหญ่เกินไปนะครับ ปลามันเลยเล่นนาน กินเบามากครับ โอ้ย หาจังหวะไม่ได้นะครับกินเบามาก ข้อเดียวขึ้นขึ้นลงลงครับ โอ้โห กินเบา เบามาก เดี๋ยวผมจะลอง นวดเป็นเม็ดเล็กๆดูนะครับเอาแบบให้พอดีเลย ให้ปลาไม่ต้องใช้เวลานาน ให้พอหุ้มตัวเบ็ดก็พอ เมื่อกี้เม็ดใหญ่เกินไปปลามันเล่นนาน เอาเม็ดพอดีปากเลยนะครับ โอ้ยหลุดครับ หลุด โอ้ยน่าเสียดายมาก หลุดหลุดหลุดไปแล้ว กินเบาครับมันกินเบา ลองเอาลงเล็กลงกว่าเดิมอีกคือ ระดับแบบว่าหุ้มแค่ตัวเบ็ดนะครับ ลองดู เมื่อกี้จังหวะถอนอยู่นะครับแต่ไม่โดน ต่อเลยครับ อ้าวหายไปไหนล่ะ ต่อตึกๆแล้วหายไปเลย ลองเกี่ยวแค่ขนมปังลงดูนะครับว่าจะเป็นยังไง อุ้ยถอนหมดดอกไม่โดน อุ้ยได้แค่เกล็ดคำนานะ เกล็ดปลาสร้อยครับ เกล็ด โอ้โห เกล็ดเล็กๆได้แค่เกล็ด เอาแล้ว ตกเป็น นวดนิ่มเหมือนเดิมดีกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ ยังมีสิทธิ์ได้ปลากระมัง อยู่แต่ถ้าปลาสร้อยเข้ามานี่โอ้โหหมดเลยครับ ปลาอื่นกินไม่ทันทิ้งลงกินปุ๊บเลย ทิ้งลงกินทิ้งลงกินแต่บางบางทีก็วัดไม่โดนครับ โอ้ยลมเย็นธรรมชาติ ทิ้งลงไปกินเลยนะครับ โอ้โดนใบไม้ครับ มาแล้ว ปลาตองครับ สีดำสนิทเชียว เพิ่งตกลงไปนะครับกินเลย โอ้โห น่าจะเป็นปลาสร้อยนะครับ นั่นไง โอ้โหเยอะมาก ขึ้นจิบน้ำเฉยเลยครับ ปลาสร้อย เป็นฝูงเลย มันจะโดนเบ็ดเราหรือเปล่า โอ้โห ทุ่นแกว่งเลยนะครับ ทุ่นแกว่งอยู่อย่างนี้ สงสัยจะเจอฝูงปลาสร้อยถล่มแล้ว มีตอดเล็กน้อยครับแต่กินเบา เอาโดน เอาโดนเฉยนะครับ แถวบ้านผมเรียกว่าปลาอีไทยนะครับสวยๆครับไซส์สวยๆ โดน นี่ครับ เราต้องตกแบบนี้เลย โอ้โห เมื่อกี้ว่าตัวใหญ่แล้ว นี่ใหญ่กว่าครับ ปลาอีไทยครับ ตกขนมปังเฉยๆก็พอครับ เพราะว่าปลาเข้าฝูงแล้ว ดึงเราดึงฝูงเข้ามาสำเร็จแล้ว โอ้เรียงตัวเลยนะครับ ใสสวยมาก โอ้ใสงามๆครับ ใช้ผ้าก่อน เสียวมือลื่น ทุ่นไหลถอนสวยงามมากนะครับ นี่ครับดูไซส์ ไซส์ก็ ได้สวยนะครับ ไซส์สวย สวยงามครับ ถ้าตกเป็นขนมปังมันจะดูง่ายมากนะครับ ทุ่นมันจะไหลจะอะไรมันจะชัดเจนมาก บางทีเลยถ้าเราดึงฝูงสำเร็จแล้วก็ตกแบบผมเลยก็ได้ มันก็จะโอเคอยู่ แต่มันก็แล้วแต่สถานที่นะครับ ว่าเราจะตก ได้ไหม เราก็ต้องลองเสี่ยงๆดูลองหาวิธีเยอะเอา ไปครับ ไปใหม่ แต่ถ้าเราตกเป็น ทุ่นลอยก็น่าจะได้อยู่นะครับเนี่ย มันก็โอเคอยู่ เอาโดนเลยนะครับ ทิ้งลงไปโดนเลยเมื่อกี้ ก็แวะว่าอยู่ทำไมทุ่นไม่ตั้งนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จักชื่อปลานะครับ ก็นาๆคนไหนก็รู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ยัง เพราะว่ามันเป็นปลาอ่างเก็บน้ำมันก็ยังไม่ค่อยรู้นะว่ามัน ยังไง น่าจะเป็นปลาที่ปลาแม่น้ำปลาอ่างเก็บน้ำนี่นะครับ ตัวใหญ่เหมือนปลาสร้อยแต่ไม่ใช่ ก็ขอขอบคุณนะนะทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปด้วยนะครับ ก็ผมก็คงต้องขอ หยุด การถ่ายวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าโทรศัพท์ร้อนมากแล้วก็ แบตก็จะหมดด้วย ก็เก็บแบตไว้นิดนึง พอดีว่าไม่ได้เอาแบตสำรองมาด้วย เดี๋ยวผมก็จะตกปีกจนถึงตอนนี้ก็ บ่ายโมง ตกปีกจนถึงประมาณ สี่โมง ก็จะเดินทางกลับ ก็อีกนานอยู่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เอาแบบผลงานลงใน คลิปให้นานาได้ชมด้วยนะครับ ว่าได้เยอะไหม ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย เพื่อจะได้เป็นแบบกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็คอมเมนต์อะไรคุยกันได้ครับ สอบถามอะไรก็คอมเมนต์ได้ อ่าถ้างั้นก็ขอพักไว้เท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ